然后呢，福尔多这个
อ้วน
万众瞩目的焦点是在凌晨2点38分啊开始发生第一次
อ้วน สนใจแต่ของเล่น
最初呢，就伊朗这边他们都认为说这是不是击落了一架无人机？他们完全
หน้ามันดิ
就是开炸了。
เป็นไร มองแรงเวอร์
非常巨大的爆炸。
รำคาญ
งอน
ขนหางก็ไม่อยากให้ดู
熊熊大火，火焰非常高啊，冲到
งอนสุด
非常高，在这个太空的卫星都看得清清楚楚。然后到2点41分的时候呢，伊朗另外一处核设施就是那个伊斯法罕，是吧？那个地方
เฮ้ยมันมีฟันที่มันตรง
那个地方
เฮ้ยฟันมันยาวมากเลยอะ
去打啊，它并不是用这个
ใช่อ้วนฟันยาว
去轰炸的。
ทำไมฟันเรายาวขนาดเนี้ย
分的时候，就纳坦兹这个核设施再次发
ทำไมเห็นแต่ฟันล่างไม่ค่อยเห็นฟันบนวะ
2点55分，
อีกระจับปิด
อ๋อ
แต่จริงๆแมวฟันบนต้องยาวกว่าปะ
ใช่
干扰啊，其实
อ่ะโครงผิดเหมือนกันใช่ไหมลองยิงฟันมันยัง
只不过就是说美军他们
ฟันบนมันซ่อนปะ
他们要持续进行干扰，确保所有这些
เอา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 หงายเหรอ เออ อะไรของมึง
伊朗这边呢，昨天我们其实跟大家
อะไรอะ
提到了一嘴是吧？是伊朗的一个国家电视台啊，他们
ขี้เกียจจัดเลย
เออ
做了一个网络直播，就说啊，你们这个炸都是白炸。伊朗在一段时间之前已经对这三个核设施有进行了疏散，有转移了核设施中的很多的材料了，是吧？然后呢，我们就看到
นั่นแหละมีแต่ฟันล่าง
อย่าบูลลี่
<laughs> มีแต่ฟันล่าง
提到说，的确是有一部分的高浓缩铀在袭击发生之前是被转移到了另外一个秘密据点。刚才大家看这张照片，它其实是在6月19号到20号左右期间被拍下来的，在它的入口处，大家注意看这张照片，
เฮ้ยท่านี้มาเลย
入口处发现了有至少
มันคือท่าหมีแพนด้านั่งนี่วะ
เออว่ะเหมือนนะ
大型的卡车。
หมีแพนด้ามันนั่งอย่างนี้นะ
อะไร
อยู่นี่ อยู่นี่ มึงอ่ะมึนเกิน
บอกแล้วว่ามันโง่
ภาพมันหลอนปะ
ภาพมันช้า ตามไม่ทัน
ไม่วะ
บอกแล้วว่ามันโง่
เหมือนเลย
这边他到现在
เหมือนหมีแพนด้า
แล้วเวลามันกิ้ง
继续努力的
มีแพนด้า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 
说美国其实不仅是袭击了这三大
แอบดูฟันดิ
他们也袭击了
มึงมีฟันบนปะเนี่ย
转移的那个浓缩铀的地点。
กูไม่เจอ
มี
อ๋อ มีอุ๊ยเขี้ยวยาวมากเลยอะ
ปากปิดอยู่
โอ้ยหล่อเลย เด็กคือล่ะ
เอ๊ะแต่ฟันตรงไหมอะ
需要打一个
ก็ตรงอยู่นะ
但是我个人认为
เออ
ตรงอยู่ตรงอยู่
เป๊ะเลย
แล้วฟันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
和这个以色列他们对这样
แต่ปากมันปิดหมดเลยนะ